การเริ่มต้นธุรกิจในยุคที่มีเงินเฟ้อสูงแบบนี้นะครับเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะว่าตอนนี้อะไรอะไรก็สูงนะครับต้นทุนในการที่จะลงทุนธุรกิจเนี่ยก็ยาก แต่ว่าโชคดีครับที่ในยุคนี้มันมี tool ต่างๆ มากมายนะครับมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะสามารถเอามาช่วยเพื่อให้เราลดต้นทุนได้นะครับ tool จะมีอะไรบ้างครับวันนี้ผมเอาประสบการณ์ตัวเองนะครับที่ได้ลองทำธุรกิจมาเนี่ยมาแบ่งปันครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับที่สามารถเอามาใช้แล้วลดได้จริงนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูจบเนี่ยคุณก็จะรู้ครับวิธีการลดต้นทุนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับรวมถึง tool อะไรบ้างที่สามารถเอามาช่วยทำให้เราสามารถตั้งธุรกิจแบบง่ายมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ครับผมจะมาขอพูดไล่เรียงนะครับไล่เป็น stage stage ของการทำธุรกิจเลยนะครับเพราะว่าในแต่ละ stage ของการทำธุรกิจนะครับเราสามารถเอา tool อะไรต่างๆเนี่ยมาใช้ได้บ้างนะครับใน stage แรกนะครับก็คือ Idea Stage ก็คือเป็นช่วงที่เรากำลังหาครับว่าเราอยากจะทำอะไรนะครับเรามีความรู้สึกชอบที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับมันนะครับขั้นตอนนี้ครับตอนแรกๆที่ผมทำธุรกิจเนี่ยผมก็ต้อง research นะครับว่าธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างในธุรกิจร้านอาหารแบบนี้ที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันมีคู่แข่งคนไหนบ้างนะครับแล้วเราจะแตกต่างจากเขาได้ยังไงซึ่งตอนที่ผมนั่งทำการ research เนี่ยเอาจริงๆตอนนั้นเนี่ย tool ตัวนี้ยังไม่มีนะครับแล้วก็เราก็ใช้วิธีในการจดเขียนกระดาษเขียนลงบนกระดานนะครับความยากของมันก็คือพอเวลาที่เราจะไปประชุมกับเพื่อนไปประชุมกับหุ้นส่วนเนี่ยเรายกกระดานเราไปไม่ได้เนี่ยตอนนั้นก็ต้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไปเพื่อนดูแล้วก็มาคุยกันต่อลำบากครับเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรา research เนี่ยเราต้องดึงซอสจากออนไลน์เช่นไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับมารวบรวมกันตอนที่เราจะกลับไปหาครับว่าข้อมูลเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเนี่ยก็หายากมากๆนะครับมีอะไรที่จะช่วยเราบ้างได้ตอนนั้นนะครับไม่มีเลยนะครับแต่พอมายุคนี้ครับมันมีเจ้าตัวจดโน้ตที่ชื่อว่า Milanote นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆครับในการที่เอา research แบบนี้เนี่ย เราอยากที่จะทำ product ใหม่นะครับเจ้า Milanote เนี่ยก็จะมี template ต่างๆให้นะครับเพื่อทำให้เราไม่พลาดนะครับจุดที่เราควรจะต้อง research นะครับคุณปกติเนี่ยคุณก็จะทำก่อนที่จะเริ่มธุรกิจนะครับทุกคนก็จะทำเป็น business model canvas เจ้า Milanote นะครับนอกจากที่มันจะทำเป็น canvas แบบนี้ได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถทำให้เราสามารถ reference ต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแค่เอามา drag and drop นะครับรวมถึงมันยังสามารถทำงานร่วมกันกับหลายๆคนได้และไม่พอครับเวลาที่เรามีโทรศัพท์มือถืออยู่กับเรานะครับนอกจากที่เรายังจะสามารถดูข้อมูลจากมันได้แล้วเนี่ยพอเวลาเราไปเจออะไรนะครับเราสามารถถ่ายรูปผ่านโทรศัพท์มือถือหรือ short note ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ลากลงมาที่เจ้าบอร์ดของเราได้ทันทีนะครับเพื่อนก็เห็นนะครับกลับมาบ้านก็สามารถ work ต่อได้นะครับทำให้เวลาที่เราคิดไอเดียจะสร้างธุรกิจใหม่ๆเนี่ยมันทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็คือเจ้าตัวแรกก็คือ Milanote นั่นเองครับใน stage ต่อมานะครับที่ผมแนะนำเลยครับว่าคนที่จะต้องเปิดร้านนะครับคนที่จะทำธุรกิจของตัวเองทุกคนเนี่ยควรจะต้องทำก่อนนะครับก็คือการทำ feasibility study นะครับหรือการลองเปิดร้านของเราเนี่ยในกระดานในกระดาษก่อนก่อนที่จะทำร้านจริงนะครับเหตุผลที่ในยุคนี้เนี่ยต้องทำแบบนี้เลยครับเพราะว่าตอนนี้ค่าครองชีพต่างๆสูงขึ้นนะครับต้นทุนต่างๆสูงขึ้นค่าเช่าที่สูงขึ้น ค่าน้ำมันสูงขึ้น ธุรกิจในช่วงแต่ก่อนเนี่ยที่เขาทำทำกันมาเนี่ยตอนนี้เรามาเปิดตามเนี่ยอาจจะไม่กำไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของต้นทุนที่สูงมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยครับร้านอาหารที่เป็นโมเดล ร้านแต่ก่อนที่เราอาจจะติดคำว่าบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยตอนนี้เนี่ยบางทีเราไปทำแบบเขาเนี่ยอาจจะเจ๊งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือก่อนที่เราจะทำอะไรต่างๆนะครับ เราควรจะต้องทำ feasibility study ก่อนเสมอครับ เพราะว่าในธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะครับมันมีตัวแปรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่เราจะขายค่าเช่าที่ต้นทุนต่างๆนะครับมันมีตัวแปรเยอะแบบนี้เราไม่สามารถที่จะมาวิเคราะห์ได้ในมิติเดียวนะครับ บางครั้งเราก็อยากจะรู้ครับว่าเราไปเจอที่เช่าราคาประมาณ สองถึงสาม หมื่นเนี่ยเราจะขายบุฟเฟ่สักร้อยสองร้อยบาทเนี่ยแบบไหนครับมันต้องใช้คนเยอะเท่าไหร่เราถึงจะรอดเราถึงจะ break even และเวลาที่เราจะลงทุนเนี่ยบางครั้งเวลาที่เราไปเช่าสัญญาเนี่ยมันก็จะมีสัญญาของร้านถูกไหมครับของพื้นที่เช่าว่า ห้า ปี สาม ปี ถ้าเกิดว่าเราเป็นโมเดลแบบนี้เราจะขายแบบนี้เราจะสามารถคืนทุนได้ก่อนสัญญาเช่าหมด สาม ปีหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยลองทำ feasibility study ครับทีนี้มาในยุคนี้สมัยนี้นะครับเราสามารถใช้ tool ฟรีอย่าง Google Sheet นะครับในการที่จะละเลงความคิดของเรานะครับเอาตัวแปรต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้มันออกมาครับว่าเราเนี่ยจะคุ้มทุนเท่าไหร่ เวลาที่จะลงทุนเนี่ยไม่ควรลงทุนเกินเท่าไหร่นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็มี template ตอนที่ผมทำธุรกิจของตัวเองนะครับในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะเอา template ของผมเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาแชร์ให้กับทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเอาตัวเลขแต่ละคนเนี่ยไปใส่ได้เลยนะครับว่ามีค่าอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วธุรกิจที่ทุกคนกำลังจะทำเนี่ยกำลังจะเปิดเนี่ยมันจะคุ้มทุนภายในกี่ปี มันน่าลงทุนหรือเปล่านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดร้านเล่นๆนะครับก่อนที่เราจะไปเปิดจริงนะครับเอาละครับหลังจากที่เรารู้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยถ้าเปิดออกมาเนี่ยมันน่าจะรอดละในกระดาษเนี่ยมันพร้อมแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่จะต้องมีครับก็คือเรื่องของ branding เรื่องของ ซี ไอ ของร้านนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าแบรนด์เราจะรอดยังไงเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำครับก็คือการ pitch การไปนำเสนอให้กับผู้เช่าพื้นที่ถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งการที่เราไปเสนอให้กับผู้ที่จะมาร่วมทุนกับเรานะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราต้องไปทำหน้าเพจเพื่อนำเสนอกับลูกค้าต่างๆที่จะเป็น potential customer ในอนาคตถูกไหมครับแต่ก่อนเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องไปจ้างนักออกแบบถูกไหมครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้จบทางด้านนี้มา ยกเว้นว่าคุณจะจบทางด้านนี้มาจริงๆก็สามารถใช้ skill ของคุณได้ แต่หลายๆคนที่ไม่ได้จบมานะครับจะทำยังไงดีครับก็เลยเป็นที่มาของ tool ที่ชื่อว่า Canva ครับซึ่งเจ้า Canva เนี่ยก็เป็น tool ที่ครบ คุณสามารถเอา Canva นะครับมาเปิดแบรนด์ของคุณได้ภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับ ในช่วงแรกนะครับ การที่เราจะเอาเงินทุนเนี่ยมาจ้างนักออกแบบเนี่ยบางทีมันก็เป็นเม็ดเงินที่เยอะถ้าเกิดว่าเราเริ่มจาก tool ฟรีๆแบบ Canva ก่อนนะครับ หรือคุณอาจจะเสียตังค์สักนิดสักหน่อยเพื่อให้สามารถใช้ฟังก์ชัน Pro เนี่ยเพื่อให้การทำงานมันง่ายขึ้นเนี่ยเทียบกับการที่เราต้องไปจ้างนักออกแบบเนี่ยมันก็ถูกกว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วหลังจากที่แบรนด์เราเนี่ยเริ่มโตนะครับ เราค่อยทำการ rebrand ในอนาคตเนี่ยก็ยังไหวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Canva เป็น tool ที่เหมาะสมมากๆครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถ save cost ในเรื่องของนักออกแบบเนี่ยก็ save ได้หลายหมื่นแล้วนะครับ รวมถึงยังสามารถต่อยอดไปในเรื่องของการโปรโมท content marketing ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำผ่าน Canva ได้ทันทีครับและก็มาถึงขั้นตอนของการก่อสร้างและขั้นตอนของการ run ธุรกิจของเรานะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ครับสิ่งที่สำคัญมากๆจริงๆนะครับที่แนะนำให้ทุกคนทำก็คือเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่าย รวมถึงเงินลงทุนครับ เพราะว่าเราเนี่ยมี feasibility ที่สร้างตั้งแต่ขั้นแรกแล้วถูกไหมครับ เราเนี่ยจะเทียบยังไงกับ feasibility ว่าตอนนี้มันตามเป้าหรือไม่ตามเป้าก็ต้องจากการจดบันทึกนะครับ tool ที่จะใช้ในการจดบันทึกเนี่ยก่อนหน้านี้เราอาจจะนึกถึงพนักงานบัญชีที่ต้องมาลงข้อมูลให้กับเราถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันมี tool ต่างๆ ที่มันง่ายมากๆนะครับทำให้เจ้าของธุรกิจสามารถทำเองก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Google Sheet หรือคุณจะใช้ flowaccount เข้ามาช่วยก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้ครับว่ารายจ่ายรายรับของเราในแต่ละช่วงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อดีคือมันทำให้เราโปร่งใสนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีpartner หลายๆคนนะครับ เจ้า tool ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็ช่วยให้เกิดการ track แบบ real time นะครับ partner ก็เห็นนะครับ เราก็เห็นทำให้รู้ว่าตอนนี้ธุรกิจเนี่ยมันขาดทุนหรือกำไรยังไงบ้าง มันตรงตาม feasibility ที่เราทำหรือเปล่า และแน่นอนครับ เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งเริ่มตั้งธุรกิจนะครับ เราคงไม่มีงบไปจ้างพนักงานบัญชีนะครับ การที่มี tool แบบนี้ที่สามารถช่วยให้เราได้อย่างเช่น flowaccount เนี่ย มันก็ช่วยได้ตั้งแต่การบันทึกค่าใช้จ่ายถูกไหมครับ ออกมาเป็นข้อมูล dashboard ว่าตอนนี้เราขาดทุนกำไรยังไง และสุดท้ายมันจัดการเรื่องภาษีให้เราได้ด้วยเนี่ย แบบนี้มันก็เปรียบเสมือนพนักงานบัญชีคนหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเจ้าของนะครับหรือคนที่เป็น founder ของธุรกิจต่างๆเนี่ยมักจะเป็น all in one ครับคือเราคนเดียวเนี่ยจัดการทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาคนนะครับเรื่องของการก่อสร้างเรื่องของการทำคอนเทนต์เรื่องของการจัดการบัญชี เพราะฉะนั้นครับมันปวดหัวมากๆนะครับมันไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหน้าก่อนหลังนะครับบางครั้งมันก็จะทำให้เราพลาดไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ที่ควรจะต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องมีตอนนี้เลยเนี่ยก็คือเลขานะครับ แต่ว่าเลขาของเราเนี่ยจะไปจ้างก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเรามี tool ต่างๆ ที่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะแนะนำการใช้ Notion หรือ Trello นั่นเองครับ ซึ่งทั้งสอง tool เนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ คือมันทำให้เรารู้ครับว่าตอนนี้มีอะไรที่ต้องทำบ้างนะครับ อะไรเร่งด่วนและอะไรทำเสร็จไปแล้วนะครับ เจ้า Notion เนี่ยอาจจะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับ คือมันสามารถทำการเก็บข้อมูลที่เรามีการ research นะครับ ข้อมูล reference ต่างๆเนี่ยมันเก็บได้ง่ายกว่าใน Notion แล้วมันก็สามารถ customize ได้มากกว่าครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับทั้ง สอง อย่างเนี่ยเอามาช่วยในการบริหารจัดการเรื่องของ task ต่างๆ ที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณมีpartner นะครับที่มีการแบ่งงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับว่างานไหนอยู่กับใครถูกไหมครับ บางครั้งอาจจะเกิดการเกี่ยงงานได้ แต่ถ้าเกิดว่ามี tool แบบนี้มาคอยช่วยแบ่งนะครับ ตอนที่เรา meeting กันเนี่ยเราก็จะได้ไล่ task แต่ละ task ได้อย่างง่ายดายนะครับทำให้เห็นภาพรวมครับว่างานตอนนี้มันตาม plan หรือมันช้ากว่า plan หรือมันติดปัญหาตรงไหนนะครับจะสามารถคุยได้อย่างชัดเจนและประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับมาถึงการจัดการภายในอีกอย่างหนึ่งครับที่จำเป็นมากๆที่ต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้ก็คือเรื่องของการจัดการคนถูกไหมครับถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าจำเป็นต้องมี เอช อาร์ แล้วก็ต้องมีมากกว่า หนึ่ง คนด้วยนะครับแต่การที่เราเพิ่งเริ่มตั้งธุรกิจขึ้นมาเนี่ยจะไปจ้าง เอช อาร์ ก็ ต้องเป็นหมื่นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาครับว่าเราสามารถเอา tool ต่างๆเนี่ยมาใช้ได้นะครับ ซึ่ง tool ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือโปรแกรมในการบริหารจัดการคนที่ชื่อว่า empeo นี่เองครับ empeo เนี่ยเป็นโปรแกรมบริหารจัดการของคนไทยนะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันให้เลือกมากมายนะครับ สามารถจัดการได้ตั้งแต่เรื่องของเอกสารตอนรับคนเข้านะครับ ไปจนถึงเรื่องจัดการกะในการทำงาน คำนวณออกมาเป็นเงินเดือน แล้วถ้าเกิดว่าพนักงานคนไหนเนี่ยอยากได้ใบรับรองเงินเดือน ก็สามารถทำได้ทันทีด้วยคลิกเดียวในโปรแกรม empeo เลยนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เด็ดมากๆนะครับ ช่วยประหยัดเงินของ เอส เอ็ม อี ต่างๆได้เนี่ยก็คือเรื่องฟังก์ชันของการเช็คอินครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระบบของ empeo เนี่ยมันจะรองรับในการทำงานผ่าน Beacon นะครับ ก็คือเครื่องกระจายสัญญาณบลูทูธนะครับทำให้พนักงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi นะครับ เวลาที่จะเช็คอินเข้ามาทำงานที่บริษัทนะครับ สามารถเปิดแค่บลูทูธนะครับ แล้วก็รับสัญญาณบลูทูธจากบริเวณของร้านหรือบริเวณของสถานที่ทำงานนะครับ แล้วก็สามารถเช็คอินเช็คเอาท์ได้ทันทีครับทำให้เราประหยัดไปได้เป็นหมื่นนะครับ เพราะว่าเครื่องสแกนนิ้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นหมื่นแน่นอนนะครับ รวมถึงข้อมูลในการเช็คอินเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะสามารถเอากลับมาคำนวณในเรื่องของเงินเดือนได้ทันทีครับ และถ้าเกิดว่าคุณมีพนักงานในตอนเริ่มต้นเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ คนนะครับ คุณก็สามารถใช้งาน empeo ฟรีได้ทันทีนะครับ ซึ่งหลาย ๆ บริษัทที่เพิ่งเริ่มนะครับ เป็นสตาร์ทอัพต่าง ๆ เนี่ยมักจะไม่ถึง ยี่สิบ คนอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น empeo เนี่ยเปรียบเสมือนคนที่มาช่วยลด cost ให้กับคุณได้ทันทีครับ หลังจากที่เรามีระบบทุกอย่างครบถ้วนนะครับ มีร้านมีธุรกิจของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องหาลูกค้าแล้วครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องมีในยุคของดิจิทัลแบบนี้นะครับ ก็คือตัวตนของเราในโลกออนไลน์นั่นเองครับ ซึ่งก็มีหลากหลาย tool เลยนะครับที่สามารถให้เราเนี่ยทำได้ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Google Business นะครับ เพื่อให้คนสามารถ search หาเราได้นะครับทำ Facebook Page เพื่อให้คนสามารถเข้าถึงเราได้ แต่มีหนึ่งอย่างครับที่หลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยมักจะไม่ได้ทำกันนะครับ ก็คือเรื่องของเว็บไซต์ และถ้าเกิดว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีเว็บไซต์นะครับ มันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้เราแตกต่างจากธุรกิจเดิม ๆ ที่ทำกันด้วยเช่นเดียวกันครับ และการทำเว็บไซต์นะครับ แต่ก่อนคนก็จะคิดว่าเออมันทำยาก มันต้องมีการจ้างคนมาทำถูกไหมครับ แต่ในณปัจจุบันนะครับ การทำเว็บไซต์เนี่ยทำง่ายมากๆ แล้วก็ฟรี ใช้เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ ก็สามารถทำเว็บไซต์เสร็จเรียบร้อย ผมจึงแนะนำว่าทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองทำเว็บไซต์กันดูครับ tool ในการทำเว็บไซต์เนี่ยมีเยอะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Google Site นะครับ ก็สามารถทำได้ฟรีนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็น wix dot com นะครับ ก็จะมี เอ ไอ มี template ให้เราเลือกนะครับ และสามารถใช้ Artwork ของเรานะครับจาก Canva เนี่ยมาลงได้ทันทีนะครับทำให้เว็บไซต์เนี่ยเราดูดีแบบ Professional ขึ้นมาทันที หรือถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะ Customize มากหน่อยนะครับ ก็สามารถใช้เจ้าแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า softr ก็ได้นะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับผมก็จะทำวิดีโออธิบายการทำงานการสร้างเว็บไซต์แบบฟรีๆแบบนี้นะครับ โดยการใช้ softr หรือ wix dot com มาให้ทุกคนรับชมกันด้วยครับ ซึ่งในขั้นต้นนะครับเราก็สามารถใช้ของฟรีไปก่อนได้นะครับ และหลังจากที่ธุรกิจของเราโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่อยจ้างมืออาชีพเข้ามาทำให้มันดู มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นเนี่ยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ และนี่ก็คือทั้งเจ็ด tool นะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นมากๆครับ และก็อีกอย่างหนึ่งครับทั้งเจ็ด tool นี้เนี่ยมันใช้งานฟรีทั้งหมดนะครับ บาง tool เนี่ยอาจจะมีให้จ่ายเงินเพื่อให้มันใช้ฟังก์ชันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าผมการันตีเลยครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเริ่มทำธุรกิจนะครับ แค่ฟังก์ชันแบบ basic แบบใช้งานฟรีเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ หมายความว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินสักบาทเดียวกับ tool ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาในนี้เลยนะครับ และแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณใช้หมดทุก tool นะครับ แปลว่าคุณก็จะประหยัดในค่าต่างๆได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าพนักงาน เอช อาร์ นะครับ ค่าระบบเครื่องตอกบัตรสแกนนิ้วนะครับ พนักงานทำบัญชี ค่าจ้าง content creator ในการทำ graphic design นะครับ การทำ ซี ไอ ของเรานะครับ และก็ค่าจ้างโปรแกรมเมอร์ในการทำเว็บไซต์ของเรา รวมถึงเลขาส่วนตัวก็ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ cost เป็นศูนย์ทั้งหมดครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังทำธุรกิจนะครับ หรือคนที่ทำธุรกิจอยู่ และถึง phase phase หนึ่งที่อยากที่จะลด cost บางอย่างนะครับ ก็สามารถเอา tool พวกนี้ไปใช้ได้นะครับ คือจริงๆแล้วมันมี tool มากมายที่อยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์เรามากๆ โดยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้าของเราได้นะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจกับเทคโนโลยี เอาเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนแปลงองค์กร แล้วก็ดันผลักดันองค์กรไปข้างหน้า ให้เราสามารถเนี่ยมีที่ยืนอยู่ในยุคที่มันทำการค้าการขายยากๆแบบนี้ ยุคที่เงินเฟ้อแบบนี้ต้นทุนสูงแบบนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากจะให้กดไลค์นะครับให้กับช่องนะครับ เผื่อคนที่กำลังทำธุรกิจนะครับจะได้มีโอกาสเห็นวิดีโอนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับมี tool อะไรที่ใช้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้พูดถึงนะครับ อยากจะแชร์ให้กับหลายๆคนนะครับที่กำลังดูอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอ description ได้นะครับ และวันนี้ผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำธุรกิจและพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ